สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเปิดโลกความเย็นสบายกับ Kubota L5018 SP Air Cabin
เปิดโลกความเย็นสบายนะครับ คุ้มเสือบร้อน
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมซีรีส์นี้มี3 EP นะครับก็จะมีร้อนฝุ่น
คุณฝนนะครับ
แล้วก็ฝนนะครับ
ใช่อย่าลืมติดตามกันทั้ง 3 EP ด้วยนะครับ ทั้ง 3 ซีรีส์นี้เลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เอขับดีเปล่า
ดีพี่สันแข็งแรงดีลดฝุ่นได้ ผมชอบเลย ไม่เชื่อพี่สันลอง
เดี๋ยวเรามาดูพระเอกคันนี้บ้างนะครับท่านผู้ชม Kubota L5018 SP Air Cabin แทรกเตอร์ที่มีโครงสร้างนิรภัยมาตรฐานประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าฟังก์ชันจะไปสุดขนาดไหน ทางด้านรอบๆก็จะเป็น กระจกนิรภัยนะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่นะครับ สำหรับประตูนะท่านผู้ชมก็ สามารถจะเปิดได้ทั้ง สองฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับนี่นะครับ ด้านหลังก็เปิดได้นะครับท่านผู้ชมเผื่อเอาไว้ระบายอากาศนะครับหรือว่าปรับตั้งอุปกรณ์จากด้านหลังนะครับผมที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นชุดแผงรังผึ้งนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นชุดตัวทำความเย็นของแอร์ด้านในนะครับ ส่วนตัวแอร์ก็จะติดตั้งอยู่ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะไม่บังทัศนวิสัยในการทำงานนะครับผมด้านนอกก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ลองขับกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับท่านผู้ชมช่วงหน้าฝนเจ้า Air Cabin จะเอาอยู่ไหม มาเลยโอ้โหลูกปี้ผมขอหนักๆหน่อยได้ไหมครับ <laughs> นี่นะครับผมแหมทุกทีมันจะไม่ค่อยแรงเลยอ่ะมันเหมือนฝนตกธรรมดาเกินไปนะครับ เราลองครับพี่ก็ฉีดหนักๆให้ดูนะครับท่านผู้ชมลองดูว่า มันจะมีรอยรั่วรอยซึมหรือเปล่านะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะถ้าเกิดน้ำเข้ามาเลย เดี๋ยวลูกเป้ อันนี้นะครับไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับผม แหมสุดยอดจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นปุ่ม อันนี้คือกดนะครับ นี่ที่ปัดน้ำฝนนะครับเตรียมโจ๊ะ สะอาดมากนะครับท่านผู้ชม ถ้าฝนตก แรงๆนี่คือแบบไม่ต้องกลัว ทำงานได้อย่างสบายๆนะครับ ฝนตกเปียกๆเราก็ไม่ต้องทนเปียกอีกต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมฝนตกแรงๆขนาดไหนแล้วก็ฟังเพลงได้นะครับ คูโบต้ามันสุขมากใครยังไม่ได้ฟังรีบไปฟังเลยนะครับ <laughs> โย่ มีโย่ซะด้วยนะ นอกจากจะมีวิทยุที่สามารถต่อบลูทูธได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีลำโพงอีก2ตัว ก็มีที่ชาร์จมือถือและมีที่วางขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม อันนี้สุดยอดจริงๆนะครับ แหมมันช่างเย็นเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ขับทำงานแบบนี้ผมขับได้ทั้งวันจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไม่ว่าจะ อากาศร้อนๆนะไม่ใช่ว่าแค่ฝนตกอย่างเดียวนะครับ รถคันนี้มีไฟ LED ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ครับเปิดด้านหน้าจะสว่างแบบนี้เลยนะครับผม มีทั้งไฟหน้านะครับ และไฟด้านบนตรงนี้เลยนะครับทำงานตอนเย็นตอนไม่มีแดดแล้วก็ได้สะดวกมากจริงๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Kubota L5018 ST Air Cabin คันนี้นะครับแข็งแรงโดนใจผมสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมแนะนำเลยนะครับทำงานคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็สะดวกสบายมากนะครับฝนตกแดดร้อนหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราสามารถทำงานได้ทั้งวันเลยนะใครที่สนใจนะครับสามารถลงทะเบียนความสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นได้เลยนะครับแถมจองตอนนี้นะครับท่านผู้ชมได้รับเพิ่มแพ็กเกจบำรุงรักษาเพิ่มเป็น2 ปีเลยนะครับท่านผู้ชมและยังมีประกันตู้แอร์นะครับท่านผู้ชม1 ปีนะครับหรือว่า500 ชั่วโมงและยังมีบริการตรวจเช็คอีกด้วยนะครับสำหรับราคารถไม่รวมอุปกรณ์นะครับท่านผู้ชม 780,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ จบจากคลิปผมนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเข้าไปดูคลิปของพี่โอมแล้วก็พี่เอนะครับต่อในช่อง Facebook แล้วก็ YouTube ของสยามคูโบต้านะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ